เกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กคนหนึ่งที่คิดว่าเสียชีวิตแล้วกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกกลางงานศพ ความจริงเบื้องหลังปาฏิหาริย์ที่ไม่น่าเชื่อนี้จะทำให้คุณไม่สามารถละสายตาได้ เสียงระฆังวัดเกตกลางวานแผ่วมาแต่ไกลในค่ำคืนกรุงเทพปลายเดือนมิถุนายนที่ร้อนอบอ้าวกลิ่นธูปกำยานหอมบวนแต่ก็ไม่อาจขับไล่บรรยากาศอันหนักซึ้งและเศร้าหมองในบ้านหลังเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในตอรอกซอยลึกของถนนเจริญกรุง แสงไฟนีออนสีเหลืองซีส่องกระทบลงศพสีขาวบริสุทธิ์ที่วางอยู่ท่ามกลางพงฤทธิ์สีขาวราวหิมะ ภายในนั้นร่างของน้องดาวเทวดาตัวน้อยพิมพ์สิบเดือนนอนนิ่งสงบดานีผู้เป็นแม่วัย ยี่สิบเจ็ด ปีดวงตาโหลลึก และดำคล้ำเป็นมีแทนดาเพราะอดหลับอดนอนและรำให้นั่งนิ่งเหมือนรูปปังมือเรียวเล็กสั่นเท่ากุมมือน้อยๆที่เย็นเฉียบของลูกไว้แน่น เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้พ่อมๆเหล่านี้ยังกอดเสื้อแม่แน่นอ้อนให้แม่ปู่หมออ้อนให้กอดแต่ตอนนี้มันเย็นเฉียบรายซึ่งไอ้อุ่นไกรสามีของดานีวัย สามสิบสอง ปีวิศวกรไอทีมากความสามารถอนาคตไกลในบริษัทใหญ่พยายามทำตัวเข้มแข็งแต่หลายในเขากลับสั่นเท่าอย่างควบคุมไม่ได้ซ่อนหยาดน้ำตาที่อักครอเขา ผู้ที่เคยภูมิใจที่เป็นเสาหลักให้ภรรยาลูกตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมาร้ายซึ่งเรียวแรงทำไมลูกถึงทิ้งพ่อกับแม่ไปดาวเอ่ยดานีพึ่งพำเสียงแหกพระแตกสลายเมื่อวันสืบลูกยังยิ้มฉ่างตอนแม่ป้อนข้าวต้มตอนนี้ลูกนอนอยู่ตรงนี้เย็นเฉียบย่าสนิท วิสหายและเพื่อนบ้านต่างก็สะอื้นให้กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ยายปายินชราจิตดีที่อยู่บ้านตรงข้ามผู้ที่เห็นน้องดาวเติบโตขึ้นทุกวันยกชายผ้าสับน้ำตาเกือบแปดสิบปีที่อาศัยอยู่ในย่านิยายได้เห็นนอกการทัดทากมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่หัวใจของยายจะปวดร้าวเท่านี้ โอ้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อวันก่อนลูกสาวยังตดแต่มาเล่นที่บ้านยายอยู่เลยยายปารามให้น้องยิ้มสดใสเหมือนดอกไม้ใครจะไปคิดกลางดึกสงัดแสงจันทร์สีเงินยวงสาดส่งลอดผ่านช่องหน้าต่างทาบทับใบหน้าซุบซีดของผู้คน หรือเวลายังไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเวลาขึ้นย้ายร่างเสียงสวดบนทำนองสันพันธ์ของพระสงฆ์ผสมผสานกับเสียงสะอื้นให้ของย่อหาที่สนิท พิมพ์พี่สาวของดานีพยาบาลผู้มากประสบการณ์ในพนัสกุมารเวชโรงพยาบาลศิรัตยืนนิ่งอยู่ในบุมห้องดวงตาแดงขำของเธอฉายแววเหนื่อยล้าและคลางแคลงใจมีบางอย่างไม่ถูกต้องหลังสังหรณ์ประหลาดคอยรบกวนจิตใจของเธอ ทันใดนั้นขณะที่ดานีลูบไล้มือน้อยของน้องดาวเป็นครั้งสุดท้ายความรู้สึกแปลกประหลาดก็เล่นปากเข้ามาหรือกับมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆวิ่งผ่านมาปลายนิ้วของเธอราวกับว่านิ้วเล็กๆเหล่านั้นเพิ่งจะขยับ ในตอนแรกดานีคิดว่ามันเป็นเพียงภาพหลอนเพราะความเจ็บปวดและอ่อนล้าเกินไปแต่แล้วความรู้สึกนั้นก็ชัดเจนขึ้นใกล้ดานีร้องเรศเสียงสั่นเครื่อเหมือนคนใกล้จะเป็นลมที่ฉันเห็นมือน้อง ใครรีบวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนกน้องๆว่าอะไรนะใจเย็นใจเย็นน้องคงเหนื่อยมากแต่แล้วเขาก็รู้สึกได้เช่นกันไอ้อุ่นไอ้อุ่นเล็กน้อยแผ่ออกจากมือในน้อยๆของน้องดาว พี่พิมพ์พี่พิมพ์คดานีร้องเสียงหลงทั้งตกใจและมีความหวังพิมพ์รีบวิ่งเข้ามาสัญชาตญาณความเป็นพยาบาลบอกให้เธอสัมผัสที่ข้อมือที่หน้าอกของน้องดาวดวงตาของเธอกว้างด้วยความตกตะลึงสุดขีด รีบรถพยาบาลเร็วน้องยังมีชีพจรอ่อนมากแต่ยังมีห้องที่เคยเงียบสงัดก็พลันวุ่นวายลุงเล็กเพื่อนบ้านใจดีรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามรถพยาบาลชายน้องชายของไกรเภสัชกรหนุ่มหมอรีบวิ่งไปตามหมอใกล้บ้านทุกคนใจเย็นใจเย็นเปิดทางให้อากาศถ่ายเทพิมพ์พยายามตอบโยนแม้ว่าตัวเธอเองก็กำลังสั่นเท่าช่วงเวลาที่รอรถพยาบาลยาวนานเหมือนชุกกับชูกัน ดานีและไกรสุดตัวลงกูเขาข้างลงสายสาดไม่รับไปจากลูกกลัวว่าเพียงแค่กระพริบตาปาฏิหาริย์นี้จะหายวัดบอกไปพิมพ์คอยตรวจชีพจรและการหายใจของน้องดาวอย่างต่อเนื่องปากพึ่งพำภาวนาชีพจรยังเต้นอ่อนมากแต่สม่ำเสมอ พิมพ์แจ้งด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหน้าอกน้องกระเพื่อมเบามากแต่ดานีร้องไห้โฮแต่คราวนี้เป็นหยาดน้ำตาแห่งความสุขเป็นหยาดน้ำตาแห่งความหวังอันน่าสะใจเธอโผล่เข้ากอดไกรหัวใจเต้นแรงแทบจะทะลุออกมานอกอก เสียงหวอรถพยาบาลดังแววมาตักละหยีดความเงียบสงัดอย่างค่ำคืนแสงไฟสีน้ำเงินแดงวูบวาบสาดส่องบนผนังที่แตกร้าวสร้างบรรยากาศที่ทั้งเร่งด่วนและเหนือจริงเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินรีบนำน้องดาวขึ้นเปลตรวจสอบอาการเบื้องต้นมีชีพจรอ่อนมากต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนเสียงดังใหญ่ประยกมือไหว้ทุ่มหัวปากพึมพำนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบนรถพยาบาลขณะที่เจ้าหน้าที่พยาบาลดูแลน้องดาวอย่างสุดความสามารถดานีคิดย้อนไปถึงช่วงเวลาอันเลวร้ายที่ผ่านมาสามวันก่อนดาวเริ่มมีไอ ข้อต่ำๆตอนแรกดานีคิดว่าเป็นไข้เพราะฝันกำลังจะขึ้นเพราะดาวอยู่ในวัยนักนั้นเธอก็ให้ลูกกินยาลดไข้คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นแต่พอตกกลางคืนไข้กลับสูงขึ้นไอย่างรุนแรงดาวร้องไห้อยู่เหยียดตัวร้อนจัดริมฝีปากซีดพี่น้องเป็นห่วงจังเลยดานีพูดกับใครด้วยความตื่นตระหนกลูกไข้สูงมากแถมยังปากซีดอีกเราพาลูกไปโรงพยาบาลกันเถอะใครรีบเห็นด้วยทันทีพวกเขาพาน้องดาวไปที่คลินิกส่วนตัวของหมอวิชัยกุมารแพทย์ชื่อดังในย่านนั้นคลินิกคนไข้แน่นขนาดพวกเขาต้องรอเกือบสองชั่วโมงในระหว่างนั้นดาวก็ร้องไห้อยู่ตลอดตัวร้อนเหมือนลูกไฟแต่พอ ถึงคิวแทนที่หมอวิชัยจะตรวจอย่างละเอียดกลับดูน้องดาวแบบลูกๆแล้วรีบสั่งยาลดไข้ให้เขายังไม่ละสายตาจากโทรศัพท์มือถือที่กำลังใช้ภาพการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญไม่มีอะไรหรอกเขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจเด็กเล็กก็ไข้กันบ่อยๆ ให้กินยานี้เดียวก็หายดานียังคงรู้สึกไม่สบายใจคุณหมอช่วยตรวจให้ละเอียดกว่านี้ได้ไหมคะน้องไข้สูงมากแถมยังปากซีดหมอวิชัยตายังคงจ้องอยู่ที่หน้าจอผมเป็นหมอหรือคุณเป็นหมอกลับไปให้กินยาเถอะพวกเขาจำต้องกลับบ้านด้วยความกังวลใจคืนนั้นอาการของน้องดาวแย่ลงไปอีกน้องหายใจหอบริมฝีปากยิ่ง ซีดและหลับไปด้วยอาการเพื่อพวกเขาตื่นตระหนกรีบพาลูกไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หลังจากเอ็กซเรย์และตรวจเลือดแล้วหมอก็แจ้งว่าน้องดาวเป็นปอดบวมขั้นรุนแรงและมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดน้องถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินทันทีแต่ก็สายเกินไปอาการของน้องอยู่ในขั้นวิกฤตหัวหน้าแพทย์พูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยเราจะพยายามอย่างเต็มที่แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำใจไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหัวใจดวงน้อยๆของน้องดาวก็หยุดเต้นอย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่แพทย์แจ้งพวกเขาประกาศเวลาเสียชีวิตแสดงความเสียใจกับครอบครัวดานิสุดตัวลงกับพื้นกายยืนนิ่ง อันพวกเขาได้เตรียมใจไว้แล้วแต่ไม่มีใครสามารถเตรียมใจรับกับการจากไปของลูกได้วันเวลาหลังจากนั้นผ่านไปเหมือนฝันร้ายอันยาวนานพวกเขาจัดการเรื่องงานศพต้อนรับญาติสนิทมิตรสหายที่มาแสดงความเสียใจ
ที่จะเข้มแข็งหลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งใหญ่ จนกระทั่งคืนแห่งโชคชะตานี้รถพยาบาลแล่น
ด้วยความเร็วสูงไปยังโรงพยาบาลน้องดาวถูกนำตัวตรงไปยังห้อง
พยายาม
ไอ ซี ยู ทีมแพทย์และพยาบาลรออยู่พร้อมแล้วเครื่องมือทางการแพทย์อันทันสมัยถูกติดตั้งบนร่างเล็กๆกระบวนการกู้ชีพเริ่มต้นขึ้นในห้องพักอดานี และกอนยกุมมือกันแน่นหัวใจเต้นแรงเหมือนกล่องดวงพริมยืนอยู่ข้างๆพยายามอธิบายขั้นตอนทางการแพทย์ที่กำลังดำเนินอยู่เพื่อช่วยให้พวกเขาคลายความกังวลญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนบ้านต่างก็กังวลใจเฝ้าระอาอยู่ด้านนอกใหญ่ป่าและเพื่อนบ้านอีกสองสามคนนำข้าวต้มและน้ำมาให้พร้อมทั้งนั่งสวดมูลภาวนาชัยด้วยความรู้ด้านเภสัชกรรมพยายามอธิบายย่อว่ามันมีกรณีที่เรียกว่า Lazarus Phenomenon ฟื้นขึ้นมาหลังจากเสียชีวิตแต่มันเกิดขึ้นได้น้อยมากเวลาผ่านไปอย่างช้าๆและหนักอึ่งแต่ละนาทีเหมือนยาวนานเป็นศตวรรษทุกคนกลั้นหายใจรอคอยอย่าง งงใจจดใจจ่อดานีสวดมนต์ภาวนาไม่หยุดป่าเพิ่มทำคำอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ในที่สุดหลังจากผ่านไปเกือบสี่ชั่วโมงแห่งความตึงเครียดสุดขีดหัวหน้าแพทย์ก็เดินออกมอเขาเป็นชายไว้กลางคนผมเริ่มมีสีดอกลาวแววตาใจดีหลังแว่นตานาดานีและไกรรีบลุกขึ้นยืนหัวใจแทบดึกเต้นผมมีข่าวดีและข่าวร้ายเขาพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งข่าวดีคือน้องพอนอขีดอันตรายแล้วสัญญาณชีพคงที่แล้วแม้จะยังอ่อนอยู่ดานีและไกรโผเข้ากอดกันร้องไห้หูผู้คนรอบข้างปรบมือร่งใหญ่ป่าถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นยกมือไว้ขอบคุณฟ้าดินแล้วข่าวร้ายคือ อะไรครับคุณหมอไกรถามด้วยน้ำเสียงสังเคราะห์หมอถอนหายใจหลังจากตรวจอย่างละเอียด เราพบความจริงที่แรงมากดูเหมือนว่าน้องดาวไม่เคยเสียชีวิตจริงๆเลยคำพูดของหมอเหมือนสายฟ้าฟ้าทุกคนตกตะลึงไม่มีใครอยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินน้องอยู่ในภาวะคุมะจากภาวะแทรกซ้อนของโรคปอดบวมหมออธิบายสัญญาณชีพอ่อนมากยากที่จะตรวจพบหากไม่มีอุปกรณ์เฉพาะทางแต่มันยังมีอยู่นั่นหมายความว่ามีความผิดพลาดแรงๆอย่างยิ่งในการวินิจฉัยการักเสียชีวิตครอบครัวของดานีถึงกับพูดไม่ออกถ้าพวกเขาไม่พบสัญญาณชีพที่เผาบ่าของลูกบางทีน้องดาวอาจจะจากไปจริงๆไม่ใช่เพราะโรคภัยไข้เจ็บแต่เพราะความประมาทหรือลืมของมนุษย์ผมจะรายง หานอเรื่องนี้ให้คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลและกระทรวงสาธารณสุขสากลหมอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นนี่เป็นความผิดพลาดที่ไม่อาจยอมรับได้ต้องมีการสอบสวนให้ถึงที่สุดอย่างไรก็ตามตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมุ่งเน้นไปที่การรักษาน้องกระทรวงสาธารณสุขของไทยเร่งดำเนินการทันทีมีการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ชั้นนำจากทั่วประเทศพวกเขาเริ่มตรวจสอบเวชระเบียนขั้นตอนการตรวจรักษาและการตัดสินใจของทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างละเอียด จากการสอบสวนพบข้อบกพร่องแรงๆหลายประการมองวิชัยผู้ที่ตรวจน้องดาวแบบลูกๆไม่เพียงแต่ขาดความรับผิดอบเท่านั้นแต่ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ถูกต้องอีกด้วยคลินิกของเขาเปิดดำเนินการเถื่อนมาหลายปีนี่เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลงในการแถลงข่าวฉุกเฉินเราพบคลินิกเด็กชนดามันมนมากที่ดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่เป็นคำถามสำคัญเกี่ยวกับการจัดการการดูแลสุขภาพภาคเอกชนในประเทศของเราที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์การสอบสวนยังเผยให้เห็นข้อบกพร่องหลายประการในกระบวนการยือ นยันการเสียชีวิตชีวิตถ้าทเวนไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องไม่ได้ตรวจสอบสัญญาณชีพอย่างละเอียดทิศทวนการประกาศการเสียชีวิตเกิดขึ้นโดยไม่มีการยืนยันจากแพทย์อย่างน้อยสองคนตามข้อกำหนดแรงกดดันในการทำงานไม่สามารถใช้เพราะเป็นข้อแก้ตัวสำหรับความประมาทได้สมาชิกคณะกรรมการสอบสวนคนหนึ่งเน้นย้ำเมื่อเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์จะต้องไม่มีที่ว่างสำหรับความประมาทเหลือเลอ ในขณะที่การสอบสวนดำเนินไปที่ห้อง ไอ ซี ยู น้องดาวค่อยๆฝืนตัวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ทุกวันที่ผ่านมาน้องก็แข็งแรงขึ้นทีละน้อยแพทย์และพยาบาลต่างประหลาดใจกับพลังชีวิตอันเหลือเชื่อของเด็กน้อยเด็กคนนี้วิเศษมากพยาบาลสาวคนหนึ่งพูดกับดานีที่รู้ไหมทุกครั้งที่หนูเข้าไปเยี่ยมน้องจะยิ้มให้หนูยอยิ้มใส่ซื้อประกบว่าน้องไม่เคยผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาเลยดานีและไกรตัดกันเฝ้าให้ลูกอยู่ข้างเตียงพวกเขาไม่อยากห่างจากลูกแม้แต่วินาทีเดียวทุกๆลมหายใจทุกๆการเคลื่อนไหวของน้องดาวล้วนเป็นปาฏิหาริย์สำหรับพวกเขาลูกสาวคนเก่งขอ งอพ่อกับแม่เข้มแข็งมากใครกระซิบลูกแก้มป่องๆของลูกพ่อกับแม่ขอโทษที่ปกป้องลูกไม่ได้ต่อจากนี้ไปพ่อกับแม่จะไม่ยอมให้ลูกต้องเจ็บปวดอีกต่อไป เรื่องราวของน้องดาวไม่ได้หยุดอยู่แค่ในครอบครัวหรือในโรงพยาบาลแต่มันกลายเป็นประสบการณ์ทางสังคมสร้างความสั่นสะเทือนไปทุกองค์การสาธารณสุขของไทยสื่อต่างๆพากันนำเสนอข่าวสัมผัสและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเด็กหญิงที่ฝืนจากความตายและตั้งคำถามที่น่าเจ็บปวดเกี่ยวกับระบบการแพทย์ นี่ ไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ธรรมดาผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์คนหนึ่งให้ความเห็นทางโทรทัศน์นี่คือเสียงระฆังเตือนไทย เองเกี่ยวกับความเสื่อมถอยของจริยธรรมทางการแพทย์และความระหลวมในการจัดการกรณีของน้องดาวจุดชนวนให้เกิดการตรวจสอบและทบทวนระบบการแพทย์ทั่วประเทศคลินิกเถื่อนหลายร้อยแห่งถูกตรวจพบและสั่งปิดโรงพยาบาลต่างงงๆถูกบังคับให้ปรับปรุงขั้นตอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นตอนการยืนยันการเสียชีวิตเราต้องจ่ายค่าตอบแทนที่แพงมากผู้อำนวยการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ชำรายจากนี้ไปทุกการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้ป่วยจะต้อง งอได้รับการตรวจสอบและกำกับดูแลอย่างเข้มงวดโดยหลายระดับไม่มีที่ว่างสำหรับความประมาทเหลือเลอและความผิดพลาด หลังจากสองสัปดาห์ของการรักษาอย่างเข้มข้นน้องดาวก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนฝูงและเพื่อนบ้านทั้งซอยในวันมีน้องดาวกลับมาทุกคนในซอยก็จัดงานทำบุญครั้งใหญ่เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์และเฉลิมฉลองวันเกิดครั้งที่สองของน้องทุกคน
ใครตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่บริษัทเทคโนโลยีเพื่อก่อตั้งมูลนิธิชื่อรักษาดาว
ช่วยกันบริจาคข้าวสารเงินทองช่วยกันทำอาหารเตรียมงานลิ้นเล็กๆแต่อบอุ่นเราต้อง
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูกเล็กป่วย
ทำอะไรสักอย่างกลายพูดกับดานีในระหว่างเปลี่ยนความเจ็บปวดความสูญเสียที่เกือบจะเกิดขึ้นให้ก่อหลายเป็นการกระทำเป็นความหวังให้กับผู้อื่น
เป็นโรคร้ายแรงเขาต้องการอาหาร เราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น กับเด็กคนอื่นอีกไม่ได้ดานีพยักหน้าเห็นด้วยเธอเข้าใจความรู้สึกหมดของลูกสาว
ผมเข้าใจว่าเรื่องราวบนทางสิ้นหวังเมื่อเห็นลูกเจ็บปวดแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรใครแต่ยังเป็นคำเตือนเป็นความรับผิดชอบครอบครัวที่มาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิน้ำเสียงของเขาสั่นเครือแต่เราต้องไม่ยอมแพ้ความหวังอยู่ข้างหน้าเสมือนไม่ว่าในสถานการณ์ไหน
ไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์ รัแต่ยังจะแบ่งปันประสบการณ์กับ
ดานีเองก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตจากพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาที่ไม่ค่อยพูดเธอเข้มแข็งและกล้าหาญมากขึ้น เธอเริ่มเขียนบล็อกแบ่งปันเรื่องเรื่องร่างของน้องดาวเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อย่างชิงชีวิตลูก และพระบทเซียน อันขมขื่นที่เธอได้รับบล็อกของดานีได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคุณแม่ลูกอ่อนทุกตัวอักษรทุกรูปภาพทุกวิดีโอเต็มไปด้วยความรักความหวังและคำเตือนทุกวันที่ได้เห็นลูกเติบโตคือวันที่ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตดานีเขียน ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ขอบคุณที่เชื่อในสัญชาตญาณความเป็นแม่ขอบคุณที่มีลูกในชีวิต พิมพ์หลังจากได้เห็นปาฏิหาริย์ของหลานสาวก็ตัดสินใจครั้งสำคัญ คือย้ายไปทำงาน ที่พนัสไอซียูเด็ก อย่างเต็มตัวเธอต้องการทุ่มเทความรู้และประสบการณ์ทั้งหมด เพื่อดูแลผู้ป่วยเด็กวิกฤต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในก่อนนี้ที่แขวนอยู่บนเส้นได้เหมือนน้องดาวประสบการณ์กับน้องดาวเปลี่ยนวิธีคิดของฉันเกี่ยวกับอาชีพนี้ไปอย่างสิ้นเชิงพิมพ์แบ่งปันกับเพื่อนร่วมงานรุ่นน้องบางครั้งเส้นแบ่ง ระหว่างความเป็นกับความตายมันบางกว่าที่เราคิดเราต้องตื่นตัวระมัดระวังและอย่าหมดหวัง เรื่องราวของน้องดาวไม่ได้หยุดอยู่แค่ในครอบครัวโรงพยาบาล หรือโลกออนไลน์มันกลายเป็นกรณีศึกษาที่ถูกนำไปสอนในโรงเรียนแพทย์ทั่วประเทศไทย อาจารย์แพทย์มักจะใช้เรื่องนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญขององค์จริยธรรมวิชาชีพความรอบคอบประมาทระวังในทุกการตัดสินใจทางการแพทย์และการฟังเสียงของหัวใจสัญชาตญาณพวกเธอต้องจำไว้เสมอว่าอาจารย์แพทย์อาวุโสคนหนึ่งบอกกับนักศึกษาทุกการตัดสินใจของเราสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ใช่แค่ผู้ป่วยแต่ยังรวมถึงครอบครัวและสังคม ยายป่าและเพื่อนบ้านในซอยเจริญกรุงก็เปลี่ยนไปพวกเขากลายเป็นคนที่ผูกพันรักใครและช่วยเหลือกันมากขึ้นพวกเขามักจะจัดกิจกรรมชุมชนแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงลูกการดูแลสุขภาพและเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ทุกวันที่หนึ่งและสิบห้าค่ำพวกเขาจะมารวมตัวกันที่บ้านของดานีสวดมนต์ขอพรทำบุญและตนใจกันถึงคุณค่าของชีวิตและมิตรภาพตั้งแต่วันที่มีเรื่องน้องดาวยายป่ามักจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนทุกคนในซอยรู้จักเห็นคุณค่าของกันมากขึ้นใช้ชีวิตให้ช้าลงรักกันให้มากขึ้น หนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์นั้นในช่วงบ่ายยามพระอาทิตย์ตกที่สวยงามราวภาพวาดดานี นั่งอยู่ในสวนมองน้องดาวเล่นกับเด็กๆข้างบ้านอย่างสนุกสนานตอนนี้น้องเดินได้วิ่งได้พูดเจอแจ้ว่าเสียงหัวเราะใสๆของน้องดาวดังก้องไปทั่วตรอกซอยขจัดความมืดมนและความเศร้าหมองออกไปจนหมดสิ้นทุกอย่างก้าวที่ต่อแต่งของลูกทำให้ใบมะขามสีเหลืองที่ร่วงหล่นบนพื้นสั่นไหวสร้างบรรยากาศที่สนุกสุขสวยงามจนน่าใจหาย แม่จ้าหนูหิวน้องดาววิ่งเข้ามากอดแม่แก้มยุ้ยแดงระเรือลุงตาสีดำพลักเป็นประกายด้วยความสุขน้องดาวเติบโตขึ้นในอ้อมกอดแห่งความรักและการปกป้องของครอบครัวและคนทั้งชุมชนน้องเป็นที่รักและเอ็ดดูของทุกคนถูกเรียกว่าหอเด็กหญิงปาฏิหาริย์แต่สำหรับดานีและไกลพวกเขาเข้าใจว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ใช่การที่ลูกฟื้นขึ้นมาแต่เป็นความรักความสามัคคีและบทเรียนอันล้ำค่าที่เรื่องราวของลูกได้มอบให้ มูลนิธิรักษาดาวของไกลเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเกินความคาดหมาย จากสนามงานเล็กๆ ในตรอกซอย มูลนิธิได้ขยายขนาดมีสาขาในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย พวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยเหลือครอบครัวในด้านวัตถุ และกำลังใจเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลและแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มโอกาสในการรักษาที่ดีที่สุดแก่ผู้ป่วยเด็กๆทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือคือปาฏิหาริย์ใกล้กล่าวในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง และเราเชื่อว่าด้วยความร่วมมือของชุมชน ปาฏิหาริย์เช่นนี้จะยังคงเกิดขึ้นต่อไป บล็อกของดานีได้กลายเป็นชุมชนออนไลน์ขนาดใหญ่ที่ซึ่งคุณแม่ทั้งหลายเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ให้กำลังใจ และช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันเธอมักจะจัดงานพบปะสังสรรค์เชิญเชิญยี่ทางการแพทย์มาให้คำปรึกษาและแอบบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเด็ก เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ดานีเขียนในโพสต์หนึ่งในบล็อกแต่เราสามารถเปลี่ยนรู้จากอดีต และร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับลูกหลานของเรา พิมพ์ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ได้กลายเป็นหัวหน้าภาษาแหนก ไอ ซี ยู เด็กของโรงพยาบาลสิรินสายใต้การนำของเธอภาษาแหนกมีการปรับปรุง และพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในกระบวนการดูแลและรักษาผู้ป่วยเด็ก เธอให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการฝึกอบรม และพัฒนาทีมแพทย์และพยาบาลรุ่นใหม่ ไม่เพียงแต่ในด้านวิชาการเท่านั้นแต่ยังรวมถึงจริยธรรมทางการแพทย์และความเมตตา เราไม่ได้รักษาแค่โรคพิมพ์มักจะเตือนเพื่อนร่วมงานเสมอแต่เราต้องเยียวยาแผลในจิตใจของผู้ป่วยและครอบครัวของพวกเขาด้วย ใหญ่ปาแม้อายุจะมากและร่างกายอ่อนแอแต่ก็ยังคงเป็นจิตวิญญาณของกิจกรรมอาสาสมัครในชุมชน เธอจะตั้งกลุ่มอาสาสมัครคอยเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูกเล็กที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบางครั้งแค่คำตอบโยนการจับมือสายที่เห็นอกเห็นใจเพียงพอที่จะเพิ่มพลังให้คนคนหนึ่งก้าวผ่านพายุร้ายไปได้ ใหญ่ปามักจะพูดด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเปลี่ยนไปด้วยความเชื่อมั่นในชีวิต ในทุกๆปีในวันครบรถวันตายของน้องดาว ซึ่งควรจะเป็นวันครบรถวันตาย หากไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครอบครัวของดานีจะจัดงานพิเศษ ไม่ใช่เพื่อร้องให้คำควร แต่เพื่อขอบคุณชีวิตเพื่อเฉลิมเฉลิงการมีชีวิตอยู่และเพื่อเผยแพร่ข้อความแห่งความรักและความหวังในงานเหล่านั้น เรื่องราวของน้องดาวจะถูกเล่าขานอีกครั้งไม่ใช่ ในฐานะเรื่องเศร้าแต่เป็นบทเพลงแห่งความกล้าหาญเกี่ยวกับพลังของความรักของแม่ความเชื่อและความสามัคคีของชุมชน น้องดาวตอนนี้เป็นเด็กหญิงที่ร่าเริงสดใสแม้ว่าจะจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้เลยแต่ทุกครั้งที่เห็นรูปถ่ายเก่าๆน้ององค์ก็จะถามแม่ด้วยความอยากรู้ว่า แม่จะทำไมตอนนั้นหนูถึงนอนอยู่ในกล่องสีขาวนั่นล่ะคะและดานีก็จะกอดลูกไว้เล่าให้ลูกฟังถึงปาฏิหาริย์แห่งความรักว่าความรักของพ่อแม่ของครอบครัวและของ คุณทั้งชุมชนได้นำลูกกลับมาจากความตายได้อย่างไร และเรื่องราวของลูกได้เปลี่ยนชีวิตของผู้คนมากมายอย่างไร ลูกคือปาฏิหาริย์ดานีพูดกับลูกอย่างอุกเดมอกให้กับทุกคน และนั่นอาจเป็นความหมายที่ลึกซึ้งและเป็นสากลที่